สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile TH อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะพาน้องๆนะครับมาหาตังค์แล้วกันนะครับในกิจที่แบบหาเงินยากมากๆนะครับแต่ว่าเราก็น่าจะสามารถที่จะหาได้นั่นเองครับอ่ะเราจะดุดันไม่เกรงใจใครนะครับในเรื่องของการหาตังค์นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ จะบอกว่าพี่ป๊อปเนี่ยเติมกับร้านนี้มาจะเป็นปีแล้วนั่นเองนะครับฝากด้วยนะครับ
โดยในตลาดตอนนี้นะครับคงต้องบอกเลยนะครับว่า Overall 111 นี่คือขายง่ายที่สุดแล้วนะครับขายง่ายมากๆนะครับเนี่ยจะเห็นว่าแดงๆตรงนี้ครับเนี่ยแดงๆพวกนี้คือขายง่ายนะครับนะมีคนรับคนซื้ออะไรพวกนี้ครับหรือแม้กระทั่ง110บางตัวนะคือ ไม่ได้หมายความว่าทุกตัวจะสามารถที่จะขายง่ายครับบางตัวนะครับนะโดยเฉพาะพวกไอคอนอีเวนต์อะไรพวกนี้พอขายได้นะครับในพวกที่แบบได้ฟรีอะไรพวกนี้ขายยากนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเตโอจูดนะครับฮาคิมี่อะไรพวกนี้ครับคือแบบ999ทั้งนั้นเลยนะครับมีแต่คนขายไม่มีคนซื้อนั่นเองอันนี้คือรู้กันเรียบร้อยแล้วนี่ครับแต่เราก็จะสามารถที่จะหาเงินได้เหมือนกันนะครับตรง UTOTY ตรงนี้เลยนี่ครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับคือตัวนักเตะ Overall 98เนี่ยครับที่พี่จะพาน้องๆหาตังค์นะครับเนี่ยก็กดสุ่มไปเลยนะครับซึ่งก็จะมีนักเตะ Overall 98 ถึง 100นี่ครับ สิ่งที่เราอยากจะได้นะครับคือนี่แหละครับโดอันนี่แหละครับ <laughs> โดอันพาให้โชคนะต้องบอกอย่างนี้นิดนึงนะครับโดยนักเตะ 98 ถึง 100 นะครับมีตัวที่ขายดีที่สุดคือโดอันนี่แหละนะครับโดอันคือขายดีที่สุดทำไมถึงจะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนั่นเองครับนี่ครับก็จะมีนักเตะ 98 นะครับอยู่ 3 ตัวครับไม่ว่าจะเป็นโดอันนะครับเขานะครับ บิลากี้อะไรประมาณนี้ครับการผิดขออภัยด้วยนะ ใน 3 ตัวนี้นะครับสิ่งที่ขายดีที่สุดนะคือโดอันนะไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะเอาเป็นว่าถ้าใครที่ขายโดอันเนี่ยมีโอกาสที่ออกมากๆเลยฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับเป็นรูปโดอันนะครับที่ขายไปเมื่อวานนี้นะครับเนี่ยอันนี้คือลงไว้เมื่อประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วนะครับประมาณสักวันจันทร์อังคารพุธอ่ะจำไม่ได้เหมือนกันว่าวันไหนนะแต่ว่าดูแล้วแบบ คิดว่าคนน่าจะเอาโดอันเนี่ยไปสุ่มนะครับซึ่งตัว 98 เนี่ยมี 3 ตัวเนาะตามที่บอกไปนะแต่ว่าใน1ใน3คนนั้นน่ะที่ขายดีที่สุดคือโดอันนะถามว่าทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ทั้งที่ตอนที่ตั้งขายตอนนั้นนะครับอยู่ที่ 999 บวกเลยนะแต่ก็ออกนะครับอันนี้คือออกเมื่อวานนี้นะครับอ่ะเท่านั้นไม่พอนะครับวันนี้นะครับออกเพิ่มอีกนะครับเนี่ยครับช่องนี้ครับ เนี่ยครับช่องนี้ครับคือออกนะคือเปิดไปตอนประมาณบ่ายโมงครับคือไม่รู้ว่าขายออกไปเมื่อไหร่นะแต่ว่าไปเปิดดูตอนบ่ายนะครับเนี่ย5ตัวที่พี่แบบ เรียงกันขายเนี่ยครับออกหมดเลยนะ5ตัวนี้ออกหมดเลยพูดง่ายๆว่า5ตัวของวันนี้ก็คร่าวๆคือแบบเอาตีซะตัวเลขกลมๆนะ10 ล้านนะโดยยังไม่หักภาษีนะครับถ้าภาษีก็อาจจะเหลืออยู่ที่ประมาณ9ล้านแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็คือเงินไง แล้วที่สำคัญคือสายฟรีสายเติมทุกคนเนี่ยสามารถที่จะสุ่มได้ดูอันทุกคนเลยนะครับดังนั้นเนี่ยพี่จะบอกว่า นักเตะใน 98 ถึง 100นะที่ได้มานะครับ คือเอาไปแลกเถอะนะ ยกเว้นดูอันเนี่ยพี่ว่าเอามาขายดีกว่านะ เนี่ยก็แบ่งช่องไว้นะครับ จริงๆมีนักเตะที่แบบว่าตัวแพงกว่าดูอันเยอะนะ แต่ว่าเลือกที่จะขายดูอันมากกว่า ซึ่งก็ประสบความสำเร็จก็คือขายออกนั่นเองครับนะ อย่างน้อย10 ล้านได้มาแล้วนะครับ 5 ช่องเนี้ยได้มาก็9 ล้าน 10 ล้านอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นช่องที่เราแบบขายเมื่อวานนี้นะครับเนี่ยขายเวนิซุสไปนะครับ ลงเมื่อวานนี้แล้วก็ขายดูอันเพิ่มนะ ดูซิว่าดูอัน 2 คนนี้จะออกอีกหรือเปล่านะ ต้องมารอดูอีกทีนึงนะฮะอาจจะเป็นสัปดาห์หน้าก็ได้นะดูอันในล็อตนี้นั่นเองนะครับนะแต่โดยรวมคร่าวๆแล้วนะครับ คือดูอันเนี่ยขายออกง่ายนั่นเองนะครับนี่ครับก็มาดูนะครับราคาดูอันนะครับก็ 1980 นะครับเนี่ย999 บวกทั้งนั้นเลยนะฮะก็มาเช็คดูอีกทีนึงนะครับ ตอนที่ตั้งขายก็แบบนี้แหละครับ999 บวกนี่แหละครับก็ไม่รู้ว่าบวกไปเท่าไหร่เหมือนกันนะแต่ว่าก็ขายออกอยู่นะฮะ ก็แต่อาจจะใช้เวลานิดนึงนะอาจจะอยู่ที่ประมาณ 5-7 วันขึ้นไปนะครับ นะไม่รู้ว่า ระหว่างขายออกกับหมดอายุมันจะอันไหนมันจะมาถึงก่อนกันนะแต่ว่าพี่เจอ ขายออกมากกว่านะยังไม่เจอดูอันที่หมดอายุนะครับ ประสบความสำเร็จอยู่นะครับนะก็ลองดูแล้วกันนะสำหรับใครที่แบบดูคลิปนี้นะครับ ก็ลองขายดูอันดูแล้วกันนะ ตัวอื่นจะ เปิดได้มายังไงก็เอาไป exchange แล้วกันแต่ดูอันนี้ขอลองเอามาตั้งขายดูนะครับเผื่อจะออกแบบพี่นะ ซึ่งพี่ขายได้คนอื่นก็น่าจะขายได้แหละนะครับนะโอเคคร่าวๆประมาณนี้ครับมาเร็วเคมเร็วนะครับในคลิปนี้นั่นเองครับมาพาน้องๆหาตังค์นะครับมีทริคมีช่องทางอะไรที่แบบว่ามันจะหาตังค์ได้ก็ช่วยๆกันนะส่งแชร์อะไรประมาณนี้นั่นเองครับเดี๋ยวเจอกันใหม่พี่หน้าครับสวัสดีครับ